กับสบายดีเจ้าค่ะสบายดีพี่น้องปองป่ายเบิร์สุขุสุคนนะเจ้าค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ฝนตกลงมาอีกแล้วเจ้าค่ะ ปี๊บตกอย่างใหญ่หลวงเลยเจ้าค่ะตกอย่างหนักเลย น้ำล้นหนองแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำล้นหนองแล้วเจ้าค่ะ ล้นหนองบ่พอนะเจ้าค่ะน้ำก็สิท่วมบ้านดีพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย หน้าบ้านตามเดินนี่มีแต่น้ำอย่างเดียวอ้อยต้อยเจ้าค่ะ ปี๊บ ฝนตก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  ปี๊บ เขาในหน้าก็กำลังสีเหลืองพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกบ่หยุดบ่หย่อนเนาะเจ้าค่ะเนาะ โพดโพหมกหม้อหมกแตงหมกทั่วหมกพร้าวเนาะ ฝนตกอย่างหนักเลยเจ้าค่ะ แต่สร้างก็สิลงยามโต้งยามลี่นะคะ เตรียมโตสิลงยามโต้งบ่ ปี๊บ มึงในพายุเป็นเงาเงามาพี่น้องเอ้ย
น้ำท่วม
น้ำท่วมคักๆบานเขาไม่ใช่ได้เกี่ยวอยู่บ่ล่ะ เขาเฮาก็เหลืองเบิดแหละเนาะ
ฝนกับฝนอย่างนี้พี่น้อง ฮอด ฮอดชั่วโมงแล้วยังเช้าเลยแห้งเลย
ปี๊บ เด็กน้อยก็นั่งกันซ้อนร้อนอยู่นะเจ้าค่ะ ปี๊บคือมีความสุขแต่เด็กน้อยบัดทีเนี้ย
แต่น้ำโขงใจมา ลาลาลา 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 ฟ้า ห้องกำกำอยู่กลางเวหา ให้อวยพรมาให้พวงประสาน ฟ้าฟ้าใหม่ สร้างประเทศเราให้โชคชัยสร้างเมืองเราให้ชีวิไลเป็นชาติเจ้าใด เสรี ที่สูงสีแดงแห่งชีวัต ได้การนั้นละล้านโก ไปแล้วแก้วไป ปีใหม่พี่ไปสนามแล้ว
ตกลงร้องเพลงอย่างนี้นะ ส่งพรปีใหม่ว่าใส่เจ้าค่ะ เตรียมขนของขึ้นหลังคา เตรียมแล้วของขึ้นของขึ้นหลังคาไว้หมอน้ำท่วมเรื่อนบ้านหมดแล้ว ขึ้นไปนอนคือขึ้นคือขึ้นคือขึ้นคือ ปิดแล้ว โอ้ยป้าปิดสัญญาณเครื่องบินเลยไร เออ
เอาก็ปิดสัญญาณเครื่องบิน
โดยโดยเจ้าค่ะ เบิ้งทั้งหลังบ้านพี่น้อง ด้านหลังบ้านก็ได้เนาะเจ้าค่ะ เสียงเฮิมเฮิมมาเลยพี่น้องเอ้ย ปี๊พายุเข้าพี่น้องเอ้ย เลี้ยวออกหน้าบ้านพี่น้อง น้ำจันผ่านอยู่เจ้าค่ะ เขาในทงก็เหลืองเจ้าค่ะ ตกมาประมาณอันเกือบชั่วโมงแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เช้ามานี่ก็บ่ได้ตกเจ้าค่ะ ปวดแต่บริวารสันทองสิหยุดพี่น้องเอ้ยน้ำไหม้อีกแล้วเจ้าค่ะ น้ำไหม้อีกแล้ว ต้นไม้ก็สิคนแหละพี่น้องเอ้ย น้ำไหลลังสีพี่น้องเอ้ย พายุเข้าพี่น้องปี๊บ ใส่ร้านไปส่งเจ้าค่ะ นางสิขึ้นสวรรค์พี่น้อง ไปสวรรค์เขตนะเจ้าค่ะนะ เอ้ยสิมาแต่ไทยเจ้าค่ะสิมาเล่นน้ำจากมือจากใดนะเจ้าค่ะ
ไปที่วันบอก
เพื่อหอดรถสิบเปียกปะคะ
ไป เลย
นะพี่น้อง ปี๊บ
ตีนก็จักมาแต่ใช้ตีนใจรถเจ้า
โอ้ย โอ้ย น้ำจะรอเพียงหัวเข้า
อ้าวเจ้าจะไม่ถึงใจแท้ๆ
รถ อันบ่าวอ่อยนะเจ้าค่ะรถบ่าวอ่อยมารับเจ้าค่ะ
ย้อนว่า
สิไปสวรรค์นะเจ้าค่ะนะ
เขา
ไปสวรรค์เขตมื่นผูกกราบเจ้าค่ะไปคืนหนึ่งแล้วเจ้าค่ะเนาะ
ไปไปไป
ขึ้นสวรรค์เจ้าค่ะขึ้นสวรรค์สามคนนี่แหละพี่น้อง <coughs> กะค่ำแล้วเพื่อที่หอดกับประมาณโอ้ย อย่าโดดอยู่พี่น้องเพราะว่าเส้นทางมันกะ ค่อนข้างจะยากแน่นะเจ้าค่ะเนาะพอฝนตกนี่โอ้สุดๆเลยเจ้าค่ะโหดแสนจะโหดเจ้าค่ะพายุ พายุยังก็ โนรู รูหนูโอ้ยตาย มันสิจักลูกพี่น้องพายุนี่ ยามใดมันสิบ่จักเทีย เบิดลูกนั่นแล้วก็เบิดลูกนี่ ปี๊บ
โลโล
มาทางลัดเด้อพี่น้องนี่บ่ได้ขึ้นทางปากซองเด้อพี่น้อง เฮามาทางลัดเนาะมาทางบ้านนาการมาทางบ้านที่อันอำมาลามาส่งแม่อันไปจำศีลนั่นแหละพี่น้อง ลัดมาทางนี้แหละ ปี๊บหน้าพี่น้อง เหลียวออกข้างนอกเห็นบ่เจ้าค่ะ
ท่วมป่าท่วมเขา มีแต่หมดท่วมเขา
ไปรับเอื้อยเพิ่นเพิ่นสิมาแต่พูนมาแต่ไทยพุ่นเจ้าค่ะเพิ่นสิมาเที่ยวมาเล่นนี่ก็ วันสามสี่มื้อนี่แหละเจ้าค่ะ
น้องไอ้กลัวเขาเป็นอะไร กลัวผูกเนาะป้า
รับรอรับรออยู่พี่น้องสองทางเจ้าค่ะ ได้แต่สองทางนะเจ้าค่ะ
เลิก
นี่แหละนะเจ้าค่ะเนาะเส้นทางที่จะไปนะจ๊ะ มาทางนี้พัดพ้นบ่ค่อยปันไดพี่น้อง ทางก็บ่ค่อยเปื้อนปันได ออกจากบ้านนางมา ประมาณสามหมู่บ้านสามหมู่บ้านพี่น้องเลยจากสามหมู่บ้านมากับทางนี้ก็บ่ปันไดเนาะ แถวบ้านนางหยังพี่น้องนางออกมาน้ำท่วมทางเป็ดเป็ดจนจนลุล่วงทางเจ้าค่ะจนบ่เห็นเส้นทาง โอ้ค่ะขึ้นมาห้องใช่ไหม ชมบรรยากาศข้างทางไปเด้อเจ้าค่ะเด้อ เบิ่งเส้นทางไปน้ำกันเจ้าค่ะ อันนี้มาทางลัดนะเจ้าค่ะถ้าเฮาขึ้นไปทางปากซ่องแห้งสิแย่
ข้างหลังมันคือคุ้มแต่ว่าเยอะ
เนาะเตือมันมันเป็นเป็นดินแดงอะนะ
คือแดงแดง
พูนอยู่ทุ่งนะพี่น้องเลี้ยวลงกลางทุ่งเห็นบ่เจ้าคะ อันเขาเขาเจ้าเรื่องอลามบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย มันบ่ได้เกี่ยวกับย้อนฝนนี่แหละเจ้าค่ะ
นี่เราใส่เป็นปีนี้ความดี
โอ้ยควายดอนสามตัวเลยแหละ
มีกล้วยดอก
แม่หาเนี่ย
ช่วงนี้ต้องใช้น้ำมันตาเต่านะเจ้าค่ะ ใส่น้ำมันตาเสือดาวบ่ได้ดอกพี่น้อง
น้ำมันเต่าก็มี
มีแต่คุ้มนรกเจ้าค่ะ ผจญภัยเสียเหลือเกินนะคะ
หมดลูกหย่อนหมด
ขนาดขนาดคิดว่ามาทางทางลัดได้นี่
อืมอะไรซ้ำนี่
ทางลัดหรือทางตรงกับพ่อปันกันนั่นแหละ
แมน <laughs> มันหมุนไปแล้วช่วงเนี้ยฝนนะ ปลาเหลือมบ่
พากันเหลือมากๆนี่เจ้าค่ะ
ปลาเหลือม
เพื่อขึ้นฮอดกะจะสิไปเลาะไปย่างเลาะกินหยังแถวใดแหละพี่น้องเอ้ย ก็สินอนปังง่างแหละเจ้าค่ะ
ไม่สินอนปางงางหรือสิไม่ยางเนาะเดี๋ยวกิน
โอ้ยฝนตกแบบนี้ ก็บ่ได้นะเพื่อเฮาไปฮอดสวรรค์นะพี่น้องฝนอาจจะบ่ตกเด้มาแถวนี้ก็ยังอัน บ่ปานใดนี่
นักตกอยู่นะตกค่อยๆเลย
ฝนบ่ปานใดตกแต่บ่แฮง
มันแห้งแต่ในบ้านเท่านั้น
เห็นเห็นเอื้อย เอื้อยเรา
มันตกไปตามโง่นหั่นนะ
เราขึ้นสวรรค์เราบอกว่าตกพอ บ่ได้แห้งคือบ้านเฮา โอ้ปากเลย เด้นี่
ตะเวนก็เริ่มค่อยค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้เส้นทางออกไปนี่ก็จะเป็นเส้นทางดำนะเจ้าค่ะ จากหมู่บ้านนางลัดมากับหกหมู่บ้านพี่น้องหกหมู่บ้านจังสิฮอดทางดำทางขึ้นสวรรณเขตนะเจ้าค่ะ ผ่านอีกหมู่บ้านหนึ่งก็สิฮอดทางดำจ้ะ ฮอดทางดำก็สิ ง่ายแน่จักหน่อย แต่มันก็มีคุ้มเป็นบางหม่อง พี่น้องเจ้าค่ะมาถึงนี่ก็เสียมลาพาจากก่อนนะเจ้าค่ะพายุก็หยุดแล้วล่ะค่ะฝนบ่ตกแล้ว เออ มาท่านี่พอฝนบ่มีพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา เออ ห่างจากบ้านนางมา สี่สี่หาหมู่บ้านอันนี้หมู่บ้านที่ห้า เส้นทางฮอดบ่มีบ่มีน้ำซ้ำ แถวโซนทางบ้านนางเพราะว่าน้ำไหลเมือบเมือบ ผ่านเส้นทางจนท่วมเส้นทางเจ้าค่ะ
นอน
สิว่าล่ะก็ฝนมันตกไปตามโง่นะนะ ว่าระยะห่างเจ้าค่ะมาถึงนี่ก็สิลำลาพาจากกันนะพี่น้องก่อนอื่นขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณไอ้เอือบสุกุสุคนนะเจ้าค่ะโอ้ยคอมเมนต์ คอมเมนต์ท้องก็ออกแล้วล่ะลูกก็ได้ เออ บ่ฮอดโรงพยาบาลแน่นอนเจ้าค่ะ มันลูกไหลขึ้นสมองแล้วพี่น้องเอ้ยโดยสบายดีเจ้าค่ะ